สีสันเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะจะพาไปดูของสวยๆหรูๆค่ะ
ครับ
กับโซฟา
อา
นี่ใครๆก็อยากจะมีทุกบ้านนะคะ จริงๆฝีมือคนไทยไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ
ไปดูบริษัทดีลักซ์กันนะคะ ที่มีบสย.เป็นตัวช่วยในการดำเนินธุรกิจด้วยค่ะ
โซฟาหรูหราสวยงามเหล่านี้ออกแบบและผลิตขึ้นที่จังหวัดชลบุรี มีคุณภาพดีจนเป็นที่ยอมรับให้ผลิตป้อนให้กับผู้จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่ และอีกหลายเครือข่ายผู้ค้าเฟอร์นิเจอร์ในประเทศไทย บริษัทดีลักซ์แอนด์เดคคอร์จำกัด เริ่มต้นธุรกิจจากผลิตพาเลตไม้ วางสินค้า จำหน่ายแก่ภาคอุตสาหกรรม แต่เพียง 3 ปีเห็นโอกาสทางธุรกิจผลิตโซฟาจึงปรับสายการผลิตเต็มตัว
มุมมองของเรามองว่าเราอยากอยู่ในกลุ่มเฟอร์นิเจอร์มากกว่า เราก็เลยหันมาทำเฟอร์นิเจอร์เต็มตัวครับ จุดแข็งของเราเนี่ยสินค้าของเรามีคุณภาพ นะฮะเราเน้นที่คุณภาพและราคาถูก เพื่อประโยชน์ของลูกค้าจะได้รับประโยชน์เต็มที่
ดีลักซ์แอนด์เดคคอร์ได้รับการช่วยเหลือจากบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ในการค้ำประกันสินเชื่อ ช่วยให้มีเงินทุนมาสร้างโอกาสในการขยายธุรกิจ เติมเต็มศักยภาพการผลิต และขณะนี้ดีลักซ์แอนด์เดคคอร์กำลังก้าวสู่ช่วงสำคัญทางธุรกิจ ด้วยการสร้างแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เป็นของตัวเอง โดยมีกำหนดจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วยโชว์รูมในตลาดหลักๆ ที่เป็นแหล่งชุมชนและเมืองท่องเที่ยวหลัก
ในส่วนของบสยเนี่ยเขาช่วยค้ำประกัน วงเงินทำให้เรามีเงินหมุนเวียนที่ดีขึ้นทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ขนาดนี้เพราะบสย.
นี่คืออีกตัวอย่างของการปรับตัวเพื่อโอกาสทางธุรกิจที่สดใสกว่า โดยมีบสย.คอยเป็นพี่เลี้ยง ช่วยเหลือให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน นำสู่โอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่า สุกิจเอื้องสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน